ครับสวัสดีครับ ผมทีมงานพระเครื่องนุรศึกครับผู้ศึกษาพระสมเด็จ รวมถึง11 ปีนะครับ วันนี้ขอถ่ายทอดความรู้ที่เราสะสมมาแล้วกันนะครับนะดูพระสมเด็จยังไง ที่เป็นพระสมเด็จแท้ หรือดูพระสมเด็จยังไง ที่มีมูลค่านะครับ พระสมเด็จมีหลากหลายพิมพ์นะเบื้องต้นก็ให้ดูนะครับนะ ลักษณะของพิมพ์พระนะครับมีหลากหลาย ถ้าคุณมีความเชื่อว่าพระสมเด็จเนี่ย ทำหลายครั้ง นะครับก็จะมีการสิ่งที่แตกต่างกันไปนะครับวันนี้ผมหยิบองค์จริงมาให้ดูหนึ่งองค์ นะครับนี่คือพระสมเด็จวัดระฆังครับพิมพ์ใหญ่ นะครับ ขอเดินเลยครับ เนื้ออื่นสิ่งอื่นใดนะให้คุณจดจำครับ พระสมเด็จวัดระฆังครับ เป็นสี่เหลี่ยมชิ้นฟักผมเอาวงจริงมาให้ดูนะครับ สี่เหลี่ยมชิ้นฟักคืออะไรครับนี่ครับ แม่พิมพ์สี่เหลี่ยมชิ้นฟัก นะครับเรามองในหลักธรรมชาตินะครับในการกดพระพิมพ์พระ เราต้องมี พระหรือรูปพระเหล่านั้นนะครับที่คุณคิดว่ามันคาดว่าน่าจะเป็นไปได้ในพระสมเด็จนะครับไม่มีใครเกิดทันในตัวแม่พิมพ์ต่างๆนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจบด้วยความเก่าทั้งนั้นนะครับอายุของพระเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับในการ ดูพระสมเด็จนะครับหลักเลยนะครับคุณดูนะครับเนี่ยมีความน่าเป็นไปได้ถูกไหมครับนะครับการจะเลือกซื้อเลือกหานะครับมีความน่าเป็นไปได้ นะครับพระสมเด็จเนี่ยถ้าเรามีต้นแบบนะครับวันนี้ผม คิดว่าน่าจะองค์ครูเอื้อนะครับให้คุณไปดูเป็นต้นแบบนิดนึงนะครับ จดจำนะครับสิ่งต่างๆที่คือให้เราจดจำนะครับ สี่เหลี่ยมชิ้นฟักนะครับพระสมเด็จยังมีประวัติมากมายครับต่างคนต่างพูดต่างคนต่างเล่านะครับมีการบันทึกไว้เยอะแยะมากมายนะครับ ในกรมศิลปากรก็มีครับถ้าให้ดีนะครับให้ พี่ๆทุกท่านนะ นำหาซื้อพระกู ที่ราคาไม่แพงมากนะครับใน ประเทศไทยก็มีขายกุวัดสตือกุคองคอยหรือว่ากุที่เขายอมรับว่าเป็นพระสมเด็จโตที่ทำลงไว้นะครับ แล้วก็เลือกซื้อดูเพราะว่ามันน่าจะง่ายกว่านะครับ ความหนานะครับลักษณะของตัวพิมพ์นะครับความหนาสี่เหลี่ยมชิ้นฟักนี่ครับ สี่เหลี่ยมชิ้นฟักการตัดแม่พิมพ์นะครับการทำการสร้างผลิตพระเหล่านี้นะครับที่มีการตัดแม่พิมพ์ครับ นะครับ นี่ตัดตรงพิมพ์เห็นไหมครับถึงกดจะเย้ไปนิดนึงครับไม่เป็นไรนะครับ ดูการตัดแม่พิมพ์นะครับดูขอบข้างการตัดนะครับจะมีเนื้อเกินเห็นไหมครับสังเกตไหมครับ ไม่เห็นนี่ ครับ นี่ครับเนื้อเกินครับเขาจะเว้นขอบพอดีครับเขาตัดขอบพอดีพอดีครับนะ ครับมีการบอกเล่าเยอะแยะจริงๆแล้วภาพจริงๆแล้วพิมพ์ใหญ่ต้องมีสวยกว่านี้นะ ครับเห็นไหม เนื้อเกินครับต้องเกินฝั่งนี้ครับเป็นรอยปิ้นนั่นคือการตัดต่อครับต้องมีรอยขอบตั้งๆนิดนึงนะ ครับมีรอยปิ้นๆจับดูก็ได้ครับลักษณะการจับดูก็ได้ครับเบาๆอย่างเงี้ยครับ จับดูครับมันจะมีรอยขูดอยู่นะครับตรงกลางก็จะยุบ ถ้าพระที่มีอายุจะยุบนะครับต้องบอกอย่างนี้นะ เห็นไหมครับนี่ครับ ให้ดูจริงๆสดๆนะจะมีขอบปิ้นๆบ้างนะครับเล็กน้อยครับ เนื้อเนี่ยเราเทียบในอายุของพระนะครับให้เราดูนะพระล้างพระใบล้างคือสิ่งสำคัญเหมือนกันนะครับส่วนหนึ่งตรงนี้ก็มีการเปิดหน้าเนื้อไว้แล้วครับ เนื้อคืนกลับมาสภาพพระ นะครับดูพิมพ์สี่เหลี่ยมที่ฟักเห็นไหมครับมีแม่มีรอยพิมพ์เห็นไหมครับ ดูดิดูเนื้อสิ นะครับตัวนี้เกิดด้วยครับเห็นไหมครับมีแคลไซต์ที่เกิดขึ้นมาใหม่ นะครับ สิ่งใดครับแคลไซต์มันก็จะมีอยู่นะครับแคลไซต์เราถ้าตามหลักแล้วเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยคนเชื่อในสิ่งที่เซียนต่างๆพูดไม่ได้นะนี่เส้นพระทิพย์ก็ยังชัดเห็นไหมครับ นะเราดูแค่โครงสร้างรากพิมพ์นะครับแล้วก็ประวัติต่างๆที่มันเทียบกันนะครับ หลักๆนะสี่เหลี่ยมลิ้นฟักครับดูซุ้มนะครับ ซุ้มขนาดนะครับ ถ้าคุณมีต้นแบบแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่มีปัญหานะครูเอื้อเขาจะซุ้มใหญ่หน่อยนะครับมันไม่ใช่องค์ดังก็จะเป็นองค์แท้หรือไม่แท้ไม่รู้นะครับตรงนั้นเราไม่ได้พูดคุยกันถึงแม่พิมพ์ในโครงสร้างยังมีครับ ดูโครงสร้างครับซุ้มครับเขาจะขึ้นตรงมากนะครับเขาจะขึ้นตรงแบบเนียบๆธรรมชาตินี่คือสิ่งธรรมชาติครับให้คุณไล่ดูตามธรรมชาติครับ ดูขนาดจำขนาดของซุ้มก่อนครับเนี่ยเนื้อเนียนมากเห็นไหมครับ ถ้าคุณเข้าใจในการกดแม่พิมพ์นะครับ นะครับ มันจะ balance มันจะบรรจบของเขาทุกอย่างครับในตามลักษณะของการ ทำพิมพ์นะครับแม่พิมพ์นะครับไม่มีเสมอเป๊ะไม่เรียมเป๊ะ นะครับจะมีธรรมชาติของเขาในการกดพิมพ์นะครับ พระผ่านการใช้จะมีเกิดความเงาเกิดขึ้นนะครับเงามันนะครับ นี่พระไม่ได้ผ่านการใช้ครับ พระล้างแล้วแต่มันไม่ได้ใช้นะครับนี่เก็บไว้อย่างดีครับฟังเสียงได้ นะครับนี่จะเป็นคราบขี้ฝุ่นคราบขี้ดินหรือคราบขี้มือของเราต่างๆนะครับดูง่ายๆนะซุ้มเนี่ยจำกัดไปนะครับ รูปลักษณ์ใบหน้านะครับนี่ครับ ซอกแขนนะครับลองตะแคงข้างดูว่าคมไหมเห็นไหมครับเป็นแท่งเลยเห็นไหมครับ นี่การกดครับนะซุ้มเล็กแบบนี้คือพระยุค ต้นๆหรือกลางๆอันนี้เราคือว่าเอาเป็นต้นๆดีกว่าต้นกับกลางดีกว่านะครับยังไม่ถึงยุคปลายทั้งหมดนะครับ ของครูเอื้อบางองค์ยังเป็นซุ้มหนาซุ้มใหญ่ก็มีครับนี่จะเรียวคมเห็นไหม ครับนี่จะเรียวคมนะครับแล้วการ balance ของตัวพิมพ์พระนะครับไปดูอย่างนี้นะครับ ตะแคงข้างดูนะครับให้ดูง่ายๆครับเห็นไหมครับ บนนี้จะสูงกว่าด้านนี้ครับด้านในครับเห็นไหมครับ ง่ายๆเลยจะสูงกว่านิดนึงครับนิดนึง นิดนึงไม่มากครับมองด้วยตาเปล่าเห็นครับมันเป็น balance หรือว่าเป็นเรียกมิตินะในการแกะแม่พิมพ์ของเขานะ ครับ พอไล่ลงมาปุ๊บเนี่ยพี่ดูซอกข้างในครับลึกไหม แสดงว่ามองอย่างเงี้ยลึกปุ๊บตรงนี้เป็นมิตินะครับ มิติขององค์พระนะครับ ง่ายๆครับไม่ยากครับดูได้ครับตะแคงสองข้าง มันจะไม่เท่ากันเท่าไหร่นะ ครับตรงนี้ก็จะมียุบกว่านี่คือธรรมชาตินะ ธรรมชาติครับไล่ลงมาปุ๊บเนี่ยยังไงก็สูงกว่าครับไม่มีจุดต่ำตรงนี้จุดต่ำสุดละ ก็ยังสูงกว่าเห็นไหมครับ ซุ้มเนี่ยอาจจะคมหรือไม่คมก็อีกเรื่องหนึ่งพระไม่ผ่านการใช้จะดูไม่ยากนะครับดูง่ายนะครับแต่พระผ่านการใช้แล้วเนี่ย นะ จะมีเส้นทอเป็นแท่งเลยก็กล้องลงหน่อยนิดนึงครับ นี่ครับจะมีแท่งต่อครับเป็นลำคอครับ จะเป็นตะปุ่มตะป่ำก็ได้ไม่เรียบตึงมากเท่าไหร่ครับผิวก็จะตึงแบบนี้นะ มีรอยเนี่ยนี่รอยธรรมชาติล้วนๆที่เกิดนะ อาจจะผ่านการใช้มาอะไรบ้างนะ ขอบข้างเห็นไหมครับ มันเป็นแท่งเลยครับการดูเป็นแท่งเนี่ยแท่งดูแท่งยังไงครับ ดูการ slope ในการแกะแม่พิมพ์ครับ ถ้าไม่ได้ถอดพิมพ์ถ้าถอดพิมพ์เป็นพวก AI หรือว่าระบบคอมพิวเตอร์ตัด แกะพิมพ์นั้นเนี่ยตรงนี้จะไม่มีเห็นไหมครับ นะครับเห็นชัดๆไหมอย่างเงี้ยไม่มีครับ ตะปุ่มตะป่ำอย่างเงี้ยมัน รอยที่แบบ เขาเรียกว่าธรรมชาติเนี่ยรอยเงี้ยรอยแทงเงี้ยครับ ถ้าเป็นไงเขาจะตัดตรงๆไปเลยเห็นไหมครับถ้าเข้าคัปปี้ตามรูปเนี่ยมันไม่ตัดทะแยงหรอกครับ เนี่ยแม่พิมพ์ ที่เราใช้กันนะครับนี่ครับนะครับ การดูแม่พิมพ์นี้ดูง่ายครับดู slope ลงมาครับฝั่งนี้ จะตัดตรงโดยการแกะแม่พิมพ์เวลาคนแกะผ้าเนี่ยเขาแกะอย่างเงี้ย แกะอย่างเงี้ยครับมันก็จะล้วงลงไปลึกเห็นไหมถ้าเราดูตามมือนะพี่นะ แม่พิมพ์เนี่ยมันไม่ได้เป็นมาเป็นบล็อกครับมันเป็นตัวองค์นะครับตัวองค์พระแล้วก็ เขาทำพิมพ์พระเขาแกะพระมาเป็นรูปองค์นี้นะครับแล้วก็ไปกดแม่พิมพ์อีกทีหนึ่ง เนี่ยเห็นไหมครับเว้าเนี่ยครับนะทีนี้เขาจะแทงลงมาตรงๆฝั่งนี้จะค่อนข้างที่จะตรงหน่อย ตรงลึกนะครับแต่ฝั่งนี้ slope แน่นอนเพราะเขาไม่สามารถตัดอย่างนี้ได้หรอกครับอย่างเงี้ยครับ เขาไม่มีความตั้งใจที่จะตัดให้แบบเว้าอย่างนี้เขาต้องพลิกข้างครับ ถูกไหมครับพลิกข้างไงครับเวลาแกะตรงนี้จะตรงสังเกตไหมครับตรงมาเลยครับเปิดลงมาครับขีดมาสุดเนี่ย เหมือนลากไปเงี้ยครับ ตีโค้งมาปุ๊บเนี่ยนะครับฝั่งนี้ก็ยังตัดไม่ได้เห็นไหม อย่างเงี้ยมันมองไม่ได้ครับมือมันบังเห็นไหมครับเขาต้องขับข้างเหมือนกันแบบนี้เขาปาดลงมาได้ตรงนี้ก็ยังมีแรง slope เห็นไหมครับ ปาดมาได้ครับในสร้างปรุงนะครับถ้ากลับมาเนี่ยมาตัดฝั่งนี้ตัดฝั่งนี้จะเห็นตัดสุดๆเลยครับเนี่ยแกะเงี้ย ปื๊ดเลยจะมีรอยเว้าทะแยงไปเงี้ยเห็นไหมครับ นี่คุณได้ดูองค์จริงนะครับ นะครับดูองค์จริงๆนะครับองค์นี้ไปลุยมาแล้วครับหลายๆที่ครับอย่างนี้ครับ อันนี้ก็ตัดตรงไม่เห็นถ้าฝั่งนี้ไม่เห็นอยู่แล้วฝั่งนี้ต้องใช้กับข้างอยู่แล้วครับ หัวไหล่ก็มีครับเห็นไหมนี่ นี่ครับ smooth มากครับ รวบนูนครับนูนนี่อย่างนี้ยังเหลือสมบูรณ์นะไม่ได้ปาดตึงนะ ไม่ได้มีการใช้ที่ตึงนะ หลักๆนะครับเส้นพระทิพย์เนี่ยติดเห็นไหมครับอย่างนี้ติดชัดเลยครับ นี่ถือว่าชัดสมบูรณ์นะครับในผ้านี้ก็ติดชัดครับมองด้วยตาเปล่าเลยเนี่ยไม่ได้กล้องขยายนะครับ นะครับฐานนี่ครับมีรอยเว้ามีรอยนูนขึ้นตามหลักฐานนะครับเนี่ยมองไม่ชัดก็นะครับ นี่ครับ นี่ธรรมชาติครับไม่มีการแต่งไม่มีการขัดใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่มันก็ไม่เชิงจะตัดตรงเท่าไหร่นะ แต่หลักเนี่ยถ้าคุณจะดูพื้นฐานเลยครับอย่างเงี้ยมันเป็นรูปทรงที่แกะจากแม่พิมพ์จริงๆนะครับดูอกครับดูโซนนี้ครับโซนนี้นะ เห็นชัดไหมครับดูโซนนี้ครับเป็นธรรมชาติมากเห็นไหมครับ ไม่ได้แบบทื่อๆมันเป็นเขาเรียกเป็นมิติในตาเราเลยครับดูง่ายๆครับเห็นไหมครับ มีเนื้อเกินมันมีแน่นอนอยู่แล้ว เพราะการกดพิมพ์กดด้วยมือครับธรรมชาติอาจจะบิดเบี้ยวได้นะครับ นี่ขอบปิ้นเห็นไหมครับ องค์ประกอบหลักๆก่อนเลยนะครับในพระสมเด็จวัดระฆัง เห็นไหมครับ นะผมเชื่อว่านี้น่าจะเป็นพิมพ์หลักๆพิมพ์แรกๆหน่อยนะครับราคามันขึ้นอยู่ที่ความสวยความคมความชัดเนาะถ้าบอกว่าความคมเนี่ยนะครับพระอย่างนี้ไม่ผ่านการใช้เลยเห็นไหมครับ ให้ดูครับคมครับ เห็นไหมครับ มีหลายยุคหลายสมัยนี่ครับนะถ้าคุณยอมรับว่าหลายยุคหลายสมัยตรงนี้จะเป็นพิมพ์ขนาดเล็กลงมาหน่อยถามว่าเล็กไหมไม่เล็กนะแต่คนละแม่พิมพ์เห็นไหมทำคนละรอบกัน เนื้อสีสันก็แตกต่างกันเห็นไหมครับ ตรงเนี้ยเจอมาในสภาพที่ดำๆนะครับดูครับดูตัวองค์พิมพ์ครับการแกะที่เปลี่ยนแบบแล้วนะครับอันนี้จะคมชัดมาก นะครับมาดูตรงนี้ต่อ นะครับซุ้มเขาจะขึ้นแบบธรรมชาติมากเลย มิติก็ยังไม่เคยเปลี่ยนครับเห็นไหมครับ นะอาจจะถอดพิมพ์ออกจากองค์นั้นมาหรือเปล่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับอาจจะถอดพิมพ์จากองค์คมๆหรือเปล่าก็อีกแบบหนึ่งแต่มีผมมีจุดตายให้ดูครับมันเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะ ครับ นี่ครับซุ้มเป๊ะมากครับเห็นไหมครับรอยซ่องต่างๆนะนี่ก็ถอดมาจากแม่พิมพ์นะสังเกตดูนะครับใบหน้าพวกนี้ครับ นี่เสียนกลมเห็นไหมเสียนโตเห็นไหมครับ ฐานก็เฉียงมาอยู่แล้วครับจุดเด่นมันต้องมีอยู่แล้วนะครับลักษณะนะ ฐานมีความคมชัดนะนี่เส้นพระอาทิตย์เห็นไหมครับที่เขาตั้งใจทำเห็นไหมครับปูนเนี่ย ฝั่งนี้เห็นแน่นอนครับอันนี้อาจจะไม่ติดน้อยหรืออาจจะมีสิ่งที่สกปรกอยู่ในนั้นนะขอบปิ้นก็มีชัดเจนเห็นไหมครับอย่าไปทิ้งครับสภาพพระอย่างนี้ถือว่าดีสุดแล้วครับ นะสภาพไม่ผ่านการใช้เลยนะครับเนี่ยสภาพขึ้นตรงมากนะครับเส้นลำคอก็มีครับรอยกัดพิมพ์ต่างๆมีเห็นชัดคมชัดนะครับ มันจะไม่เป๊ะถ้าเขาไม่เซาะร่องนะครับถ้าส่วนใหญ่เซียนจะเซาะร่องให้ดูคมดูชัดดูลึกจะได้มีราคาแต่เราไม่ได้ทำอะไรนะเอาก่อนครับและตรงนี้จะมีจุดตำหนิง่ายๆครับนี่เห็นไหมครับ จุดตำหนิของพิมพ์เลยครับหลักๆเลยเนี่ยถ้าดูอย่างเงี้ยนะพิมพ์แน่ๆครับเราใช้ วิชาวิเคราะห์เอาดูนะครับพี่นะเพราะบางทีเขากดไปแล้วมันไม่แน่น นะครับมันไม่ติดเยอะเขาแกะเวลาคนเขาแกะแม่พิมพ์เขาแกะเป็นองค์อย่างนี้นะครับเขาไม่ได้แกะเป็นบล็อกนะครับ พี่เข้าใจก่อนนะครับนะต้องเข้าใจในหลักการก่อนครับในการยุบเนี่ยอย่างเงี้ยได้ลุ้นเยอะเลยครับนะ ยุบไปเยอะครับเห็นไหมครับ การหดตัวของพระนะขอบเขิบข้างก็มีเห็นไหม ครับก็เหมือนตรงนี้ครับเนี่ยนะครับ แต่เขาจะมีแป้วๆตรงนี้นิดนึงฝั่งนี้จะต้องมีทุกครั้งเลยไม่รู้เป็นอะไรครับ พระสมเด็จจะเจอบ่อยๆทุกองค์อันนี้ก็ไม่ได้ขัดนะคราบเดิมๆครับคราบหินปูนเดิมๆเลย เห็นไหม นี่ให้ดูองค์จริงนะครับมันเปรียบเทียบกันพระมีหลากหลายพิมพ์ครับเยอะครับนี่เกศทะลุซุ้มองค์กระบอกเห็นไหมครับทำกี่ยุคทำกี่สมัยครับดูดินี่เกศทะลุซุ้มเห็นไหมครับ นะจุด พื้นฐานเลยสรุปกันง่ายๆก่อนนะวันนี้นะวิชาแรกนะครับให้ดูเป็นพื้นฐานของพระสมเด็จก่อนนะครับหลักๆเลยนะถ้าคุณจะเลือกซื้อได้คุณมีต้นแบบก่อนวันนี้ผมสอนให้ดูต้นแบบก่อนแล้วกันนะครับ ต้นแบบถ้าคุณจะจับองค์ไหนเป็นต้นแบบได้เนี่ย หนังสือตำราก็มีเยอะแยะนะ ส่วนหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นคนละรุ่นเห็นไหมครับ นะครับ มันทำคนละสถานะแสดงว่าพระเหล่านี้พระสมเด็จโตเนี่ยสร้างหลายวาระหลายรอบนะครับไม่ได้ทำรอบเดียวส่วนตัวผมเชื่อแบบนี้นะ เราดูจุดที่เล็กที่สุดนะครับเนี่ยซุ้มเนี่ยครับ วันนี้เราเทียบมาเพราะเวลาการถอดพิมพ์เนี่ย มันจะใหญ่ขึ้นนะครับต้องบอกอย่างนี้นะและองค์นี้ค่อนข้างครบชัดนะเวลาเรากดแม่พิมพ์ไปแล้วถ้าเรากดกระดินไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นชัด นะครับซอกเดี๋ยวมันตัดเนื้อออกไปตัดเนื้อออกไปทั้งหมดนะครับมันก็จะเห็นชัด ถ้าเอาแบบนี้ไปถอดพิมพ์มันก็จบเลยพี่เห็นไหมครับ หลายอย่างเนี่ยถ้าไปเอาแบบพระที่เป็นการถอดพิมพ์ซุ้มก็ใหญ่ขึ้นมาแล้วเนาะมันก็จะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวนี้เราจะมีต่อ EP ต่อไปนะครับก็ฝากพี่ๆกดติดตามนะครับอาจจะใช้เวลาสักนิดนึงนะครับต้องขออภัยนะครับนะ ถ้าใครได้เรียนรู้แล้วเข้าใจง่ายๆนะครับหลักๆนะครับวันนี้ผมมีมา ถ้าเจอแบบนี้ก็น่าจะซื้อได้แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีวิธีการตรวจต่างๆนะวันนี้ให้ดูแค่พิมพ์ใหญ่ก่อนพิมพ์อื่นยังไม่ต้องดูครับอันนี้ซุ้มจะใหญ่กว่านิดนึงเห็นไหมครับ ลืมนะครับคุณเจอพิมพ์ใหญ่กว่านิดนึงสำหรับองค์นี้นะ ถ้าคุณจะไม่พลาดในการเสียพระสมเด็จไปที่คุณเจอนะครับเห็นไหมขนาดเขาจะอย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับ จะใหญ่กว่า นะครับอันนี้จะเล็กกว่านี่จะใหญ่กว่านิดนึง นะมันก็จะไล่รุ่นกันไปเรื่อยๆถ้าเขาถอดพิมพ์จากองค์นี้มาองค์นี้ ถูกไหมครับเพราะมีการสร้างเยอะนะครับคุณจะได้ไม่พลาดในการถอดพิมพ์หรือว่าดูเป็นพระแท้ได้นะครับพระไม่ได้เก๊ทั้งหมดนะครับเก๊เนี่ยเก๊ที่เนื้อเนี่ยมันทำไม่ได้อยู่แล้ว เราตรวจได้รูปแบบแล้วเราต้องการรูปแบบไหนพระแบบไหนที่คุณเชื่อได้ว่ามัน ใช่ในพระสมเด็จโตสร้างหนึ่งเลยการจบก็ต้องจบด้วยเนื้อทุกคนนะครับไม่ว่าเซียนคนไหนรุ่นใหญ่รุ่นไม่ใหญ่นะครับ วันนี้เราจะมาแยกตัวว่าคนนั้นรุ่นใหญ่เชื่อถือได้เชื่อถือไม่ได้นะคนรวยยังหลอกคนจนได้เลยถูกไหมครับไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นนะครับเราดูความสวย กับตำรับตำรานะครับมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับมาร่วมด้วยหาความจริงไปด้วยกัน ผมก็จะมีองค์ครูเอื้อให้ดูนะ นี่ครับ ซุ้มเนี่ยก็จะมีแตกต่างกันไปนิดนึงเห็นไหมครับ เนี่ยกดติดหมดเลยครับเห็นไหมครับคมชัดเนี่ยเป็นสันเป็นแท่งเลยเห็นไหมครับ คนนี้เราจะนวลหน่อยแต่ลึกเห็นไหมครับแล้วก็การแกะแม่พิมพ์คือคนละแบบเห็นไหมครับ คนละชุดกันนะอาจจะเป็นการถอดพิมพ์เอาองค์นั้นมาถอดจากเส้นเล็กๆมาถอดมาเป็นองค์ใหญ่ นะมันก็มีเรื่อยๆครับนะครับเราได้เจออะไรที่แปลกๆแล้วเราสามารถตรวจได้วันนี้พระสมเด็จนะผมขอจบรายการเท่านี้นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามพี่ถ้าพี่อยากได้ดู EP หน้านะ เดี๋ยวเราจะ EP หน้าเราจะหยิบพระมาให้ดูหลายๆแบบนะครับในส่วนตัวที่เป็น พระสมเด็จที่มีคราบดำคราบรักคราบอะไรต่างๆและเราจะดูยังไงว่ามันใช่หรือไม่ใช่นะครับติดตาม EP ต่อไปนะครับ ฝากด้วยครับเพจพระเครื่องนาศึกครับนะครับแล้วก็ หลายท่านคงจะเข้าใจว่าพระสมเด็จดูกันยังไงได้ยังไงเดี๋ยวคนนั้นบอกแท้หรือคนนั้นบอกเก๊นะครับใช้วิจารณญาณในการชมทุกครั้งนะครับ ต้นแบบมีเราจดจำต้นแบบแต่เราอย่าไปจี้จุดตามแบบทั้งหมดนะครับคุณต้องเข้าใจในธรรมชาติด้วย สิ่งหนึ่งที่ถ้าคุณเข้าใจในธรรมชาติมันสามารถเปลี่ยนแปลงในแม่พิมพ์ได้นะครับแม่พิมพ์ไม่สามารถกด ได้ออกมาแบบเดียวกันทุกองค์นะครับถ้าคุณเข้าใจแบบนี้ฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกด Subscribe ด้วยวันนี้เพจพระเครื่องนาศึกก็ชี้แนวทางให้ดูพิมพ์ใหญ่ก่อนแล้วกันนะนี่หลักๆนะพิมพ์ใหญ่มีหลายแบบนะครับ บอกให้จบนะครับนี่ก็เสียนกลมเห็นไหมเสียนโตครับ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับหลักๆสวย สีเล็กๆนะอกนูนเห็นไหมครับนะแขนลุงเล้าลักษณะที่จบกันได้ก็คือแขนนะครับให้ดูไว้ก่อนเลยที่มีราคานะครับ ก็วันนี้เพจพระเครื่องนศึกก็ขอลาไปเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ